ไปได้มาจากไหน ใครสอนลูก
นาคินน่ะเว้าบ่ฟัง แม่นกสิส่งไปอยู่นำแม่ดอนแล้ว
ที่หลัง บอกฟังเวลาพ่อบอกอะบอกให้ฟังนำแน่ แล้วก็อย่าหัดไปสอนผู้นั้นผู้นี้เจ้าของนั่นนิสัย
ว่าไผวะ ฮะ ถ้าจะเอาใหญ่หรือนะพ่อมันนี่ ทั้งพ่อทั้งลูก
ตั้งแต่ตอนแรกยังเล็กๆ
นาได้
มันน่ากิน
นาก็ได้พ่อ เว้ายาก
ไม่ได้คือจังหวะอีก
นั่น ก็เว้าบ่ม่วนจั่งซั้นแหละ แม่สิส่งไปอยู่นำแม่ดอนเด้อแม่บ่ให้อยู่นำแล้วเด้อ
บ่
บ่นาคินน่ะเว้าบ่ม่วนนาคินนิสัยบ่ดี
มันนักว่าบ่มวน
แม่น่ะบอกให้นาคินเว้าม่วนม่วน
มันนักว่าม่วนม่วนแหละ
แม่ก็เว้าม่วนกับนาคินอยู่นี่เด้ นาคินเลยเว้าบ่ม่วน
มันนักเรียนบ่มวนขึ้นไป
แม่บอกว่าสวัสดีครับก็บ่สวัสดีครับ
ไปวันแหละ มันนักว่าบ่เรียกมาที่ครับ ไปส่งไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวไม่ต้องหลับ
แม่สิไปส่งแม่ดอนเอานาคินไปไว้นำแม่ดอนโอเคบ่
มันลกไปไว้ก็ไปดอก
เว้ายากปากเปียก
พระดา พระดาเชื่อเราคงไปนั่น
อืม
อย่าจับโทรศัพท์แม่ คนขี้ดื้อ
ไม่รู้ อ๋อที่นักว่า